สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับ Midlane Channel ครับวันนี้เรามาเก็บตกประเด็นครับหลังจากจบเกมศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกครับเป็นคู่ระหว่างเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้บุกเสมอกับคริสตัลพาเลซด้วยสกอร์2-2ไม่ชนะใครเกมเยือนเป็นนัดที่ 6 ติดต่อกันแล้วครับสำหรับเรือใบโดยเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ของเป๊ป กัวร์ดิโอลาครับก็เรียกได้ว่ายังคงไม่ฟื้นนะครับหลังจากสามารถคว้าชัยครับในศึกพรีเมียร์ลีกเกมกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาได้แต่เกมนี้ครับทำได้เพียงเสมอกับคริสตัลพาเลซเจ้าบ้านไปด้วยสกอร์2-2ที่เซลเฮิร์สปาร์คครับโดยพาเลซขึ้นนำตั้งแต่ในนาทีที่4ครับจากดานิเอลมุนยอสและจบสกอร์อย่างเฉียบคมเลยทีเดียวครับแต่อย่างไรก็ตามครับแมนซิตี้เนี่ยได้ประตูตีเสมอจากเออร์ลิงเบลฮาแลนด์ทำให้ทั้ง2ทีมครับจบครึ่งแรกเนี่ยเสมอไปด้วยสกอร์1-1แต่ทางด้านเกมรับของเรือใบเนี่ยก็ยังคงมีปัญหานะครับตกเป็นฝ่ายตามหลายครั้งก่อนที่ครับดาวรุ่งอย่างลิโก้ลีวิสครับจะมานะครับยิงประตูตีเสมอให้กับเรือใบครับแล้วก็จบเกมไปด้วยสกอร์นี้ครับโดยเกมนี้ครับก็เรียกได้ว่ามีเรื่องให้พูดถึงเนี่ยหลายเรื่องเลยทีเดียวครับแต่วันนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่าสั้นๆแล้วกันครับมาเริ่มที่ประเด็นแรกกันดีกว่าครับเกมรับที่ยังคงมีปัญหาครับสำหรับเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ความเปราะบางในเกมรับครับยังคงเป็นปัญหาสำหรับเรือใบนะครับที่เรียกได้ว่าแก้แทบจะไม่ตกครับตลอด 7 เกมที่ผ่านมาครับพวกเขาเนี่ยไร้ชัยนะครับแล้วก็เสียไปมากกว่า 19 ประตูเลยทีเดียวเนื่องจากนะครับนักเตะของทีมเนี่ยประสบปัญหาการบาดเจ็บทำให้เป๊ปครับก็เรียกได้ว่าต้องทดลองแนวรับของพวกเขาเรียกได้ว่าเป็นว่าเล่นเลยทีเดียวครับขยับคนนี้บ้างคนนี้บ้างนะครับทำให้เกิดความเปราะบางทำให้นะครับเรียกได้ว่าเกมรับของพวกเขาเนี่ยไม่แข็งแกร่งเหมือนเดิมเท่าที่เคยจะเป็นได้นั่นเองครับโดยทั้งนาธานอาเก้ครับมาโนเอลอาคานยี่และก็จอห์นสโตนเนี่ยต่างประสบปัญหาการบาดเจ็บทำให้นะครับเป๊ปเนี่ยตัดสินใจใช้ยอสโกกวาดิโอนะครับที่ช่วงหลังเป็นแบ็กซ้ายเนี่ยขยับเข้ามาเซนเตอร์แบ็กอีกครั้งนะครับแล้วก็ใช้ลิโก้ลีวิสเนี่ยมาเป็นแบ็กซ้ายนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงอีกครั้งครับสำหรับเกมรับของเรือใบซึ่งนะครับก็เรียกได้ว่าทำให้ครับเกมรับของพวกเขาเนี่ยไม่แข็งแกร่งนั่นเองครับแถมนะครับการขาดหายไปของโรดี้แล้วก็โควาซิชเนี่ยยิ่งทำให้ปัญหาเนี่ยหนักขึ้นครับและเป๊ปเนี่ยต้องค้นหาระบบที่จะช่วยป้องกันแนวรับครับทำให้พวกเขาเนี่ยเรียกได้ว่าหากไม่มีทั้งรูเบนดิอาร์ตอะไรพวกนี้นะครับเชื่อว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยน่าจะเสียประตูเยอะกว่านี้อีกด้วยซ้ำเลยครับแล้วก็อาจจะแพ้ได้ครับในหลายๆเกมนอกจากเกมนี้อีกด้วยครับมาที่ประเด็นที่2กันดีกว่าครับจากฮีโร่ครับเกือบกลายเป็นแพะรับบาปสำหรับริโก้ลีวิสนะครับโดยเจ้าตัวครับเป็นผู้เซฟแต้มให้กับเรือใบครับหลังสามารถยิงประตูตีเสมอให้กับทีมเป็นประตูที่ตีเสมอ2-2นะครับซึ่งดาวรุ่งรายนี้เนี่ยเรียกได้ว่าชอบทำประตูใส่คริสตัลพาเลซด้วยครับเจอกัน3เกมเนี่ยเจ้าตัวก็ยิงไปแล้ว3เกมครับตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้วแต่อย่างไรก็ตามครับลูอิสเนี่ยทำให้ทีมพวกเขาครับเสี่ยงที่จะแพ้นะครับหลังจากถูกใบเหลืองที่2ครับกลายเป็นใบแดงในช่วงท้ายเกมครับตอนที่ทีมเนี่ยเรียกได้ว่ากำลังนะครับโหมบุกเอาประตูแซงนำซึ่งทำให้นะครับโมเมนตัมของทีมเนี่ยเปลี่ยนแล้วก็เรียกได้ว่าทำให้ครับคริสตัลพาเลซเนี่ยกลับมาได้เปรียบอีกครั้งนั่นเองครับก็เรียกว่าเกือบไปแล้วครับสำหรับดาวรุ่งรายนี้ และสุดท้ายครับกับประเด็นที่ 3 ของเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้กับการทำแต้มหล่นอีกครั้งที่อาจส่งผลกระทบถึงการป้องกันแชมป์พรีเมียร์ลีกครับโดยผลเสมอในเกมนี้ของเรือใบครับทำให้พวกเขาเนี่ยเก็บได้เพียงแค่ 4 แต้มเท่านั้นครับจาก 18 แต้มหลังสุดครับซึ่งน่าตกใจไปกว่านั้นครับทีมของกัวเดโอล่าเนี่ยชนะได้เพียง 1 นัดเท่านั้นครับจากการลงเล่น 9 เกมหลังสุดในทุกรายการครับทำให้ปัจจุบันครับพวกเขาเนี่ยยังคงรั้งอันดับ 4 ของตารางพรีเมียร์ลีกมีอยู่ 27 คะแนนนะครับตามหลังจากฝูงลิเวอร์พูลมากกว่า 7 แต้ม นั่นทำให้ครับโอกาสในการป้องกันแชมป์ของพวกเขาเนี่ยเรียกได้ว่าค่อนข้างน่าจะลำบากพอสมควรครับที่ไม่นับรวมทีมอื่นครับที่ปัจจุบันกำลังทำผลงานได้ดีครับก็เรียกได้ว่าเอาใจช่วยครับสำหรับเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับโอเคครับสำหรับคลิปวันนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับหากข้อมูลผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยครับสุดท้ายแล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจช่อง Midlane Channel ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ See you again ครับผม